ก็ต้อง
ขายมาโดนแล้วบ่แม่อยู่นี่
10 กว่าปีแล้วเกือบ
อุ้ย10 กว่าปีแล้วบ่
20 ปีแล้วมั้ง
คือมันเลือกขายอยู่นี่แม่
มีแฟนอยู่นี่ไง
ว้ายแฟนเป็นคนทางไหนพี่น้องค่ะฝากเบิ้งในเขตตอกใจเด้อค่ะถ้าได้ผัวจังหวัดใดสิไปอยู่จังหวัดนั้นเลยพี่น้องค่ะจังหวัดใดสนใจบอกเลยค่ะหนูจะไปอยู่ให้
<laughs>
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะแล่นๆค่ะแล่นๆค่ะ มือนี้เขาอยู่ตลาดวัดคลองเจ้าอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะพาไปรอบเบิ้งตลาดนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ไปเบิ้งตลาดตำบักฮงนะคะไปกันเลยจ้า พี่น้องค่ะมือนี้อยู่กับป้าสมใจกับลุงพงษ์นะคะพี่น้องค่ะอยู่วัดคลองเจ้าอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้องค่ะร้านตำบักฮงพี่น้องค่ะขายดีสุดนี่ยังเบิ้งสองร้านแล้วร้านตำบ่ท่านอยู่ตอนนี้นะคะตำยังครับป้าสมใจตอนนี้
ตำไทย
ตำไทยค่ะ
ตำไทยไม่เผ็ด
ใส่ลงไปเลยแม่ฟาดลงไปเลยนะคะพี่น้องค่ะป้าสมใจเป็นคนบ้านหนูเองค่ะพี่น้อง คนบุรีรัมย์พี่น้องค่ะ
ตำปูม้า 50
อันนี้ตำยังตำปูปลาร้าตำไทยเหมือนกันค่ะ
ตำไทยเผ็ด ตำไทยเผ็ด
ฟาดลงไปโหลดแม่ว่าเป็นอย่างฟาดไปเลยได้เริ่มบ้านลูกค้า
<laughs>
ขายมือละ20 โลคนนี้นี่30 โลคนเนี่ย
เยอะเยอะอยู่
เป็นกำลังใจให้นะแม่เนาะขายดีๆเนาะขายได้อยู่แหละตำพงบ้านเฮาแซ่บ
จ้าจ้า อ่า
หนูก็เป็นแม่ค้าตำพงคือกันนี่ล่ะ
เลย
แม่น ขายคงสักบาทนี่แม่
ตำไทยนี่แค่30เอง
อุ้ยแต่แค่30 บาทพี่น้อง
ต
น้ำแห้งๆแบบพี่แห้งๆแต่อย่างนี้บ่นี่
ำปูม้า50
ปูมากกับ50
จ้า
อุ้ยแล้วมีหลายโคกอยู่เด้อ
ก็ต้อง
ขายมาโดนแล้วบ่แม่อยู่นี่
ก็ตั้งแต่10 กว่าปีแล้วเกือบ
อุ้ย10 กว่าปีแล้วบ่แม่น
20 ปีแล้วมั้ง
เป็นอย่างขึ้นมาเลือกขายอยู่นี่แม่
มีแฟนอยู่นี่ไง
ว้ายแฟนเป็นคนทางไหน
<laughs> นี่ไงคนฉะเชิงเทราเนี่ย
คนฉะเชิงเทรามาน้องเปรี้ยวโอ้ย
อ่า
พี่น้องค่ะฝากเบิ้งในเขตตอกใจเด้อค่ะถ้าได้ผัวจังหวัดใดสิไปอยู่จังหวัดนั้นเลยพี่น้องค่ะจังหวัดใดสนใจบอกเลยค่ะหนูจะไปอยู่ให้
<laughs>
อันนี้ตำอย่างแม่
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าส้มตำ4 คูณ 100แข่งกันไม่เย็นคืนนี้ค่ะ
คืนนี้มีนกน้อยนะ
ปูปลาร้าไม่ใส่น้ำตาล อุ้ยพี่น้องปูเปิดแล้วก็เป็นตะแสบด้วยพี่น้องค่ะ เอาพ่อมาตักเร็วๆกูต่ำเร็วแล้วแล้วก็ต่ำเร็วอยู่ดินี่
ตำป่า
ตอบตำป่าหรือตำปูปลาร้านะลูก ตำป่า เราต้องเป็นทุกอย่างเนาะเพราะเราก็เป็นแม่ค้าเหมือนกัน
<chuckles> ไวด้วยนะ
หนูนะบอก
เออ
ใช่ ขายมานี่10 ปีแล้วเนาะแม่เนาะขายจังโมงจังโมงนี่แม่
จ้า ขายแค่3:30ยันประมาณสักทุ่มครึ่ง
ขายจะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงผัวคุณแหละเราว่าขายตำบักฮงจะมาอยู่น้ำผัวมาขายอยู่นี่ย้อนว่าได้ผัวอยู่นี่
<laughs> ลูก <laughs>
บูม เราต้องย้ายตามสามีแล้วนะถ้าฉันได้ผัวฉันก็จะย้ายไปอยู่แล้วมาอยู่กรุงเทพแล้ว
<laughs>
มาเนี่ยตำอันนี้คือตำป่านะแม่ตำป่าจักบาทนี่
ตำป่า โอ้แค่40เองยังขายเหมือนเดิมไม่ขึ้น่ราคาเลยอ่ะ
โอ้ยแม แม่เลิศเขาของยิ่งแพงของเดือนนี้
ใช่มะนาวแพง
ร้านเรานี่คนลุ่มเอามานี่รับบทนางฟ้ามัดถุง คนนี้น้องใส่แว่น
ปูปลาร้าไม่น้ำตาล
ปลาร้านัวนัวเลิศเลิศใส่เลยแม่ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใช่
เว้นไข่ไก่ด้วยนะนิดนึง เราปูปลาร้าสามรสนัวนัว
ซั่วปูปลาร้า
เออแบบนี้ก็เร็วเนาะ
ใช่
ครบ
ถ้าคนเดียวช้า
แม่ยังดีเด้มีผัวซอยหนู
<laughs> มาหาวันเนี้ย
เออหนูนี่มีผัวซอยได้มีเพชรผู้เดียวเนี่ยโอ๊ยจ้า
มาหาเอาแถวเนี้ย <laughs>
พี่น้องขาเขาอยู่กับร้านไก่ค่ะร้านไก่ร้านตำหงร้านเดียวกันพี่น้องขาขายจนอย่างว่าท่านพี่น้องขาอันนี้เราขายมานานหรือยังคะ
ประมาณ 6 ปีอะค่ะ
6 ปีแล้วคุณวาซานอันนี้ต้องสปีกภาคกลางนะคะเพราะเป็นลูกสะใภ้ร้านแม่ใหญ่จะย้ายตำบักฮงปลาสมใจนะคะถ้าขายหมดเลยมือจังใหม่นี่ได้ไรใหม่มันบ่
ประมาณ 40 โล 50 โล
อันนี้ห้องหมักเองบ่คะหรือจังได
หมักเองค่ะ
หมักเองเนาะ อีหยังขายดีสุด ไก่เนาะ
เนื้อค่ะ เนื้อกับตับ
เนื้ออกเนาะ
ค่ะ
เราซื้อมาเราก็มาสับเองใช่ไหม
เขามีเป็นชิ้นมาอยู่แล้วอะค่ะค่ะ
เป็นชิ้นมาอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ
เราก็เอามาหมักแล้วก็เสียบ
เป็นสูตรทางร้านเนาะ
สูตรของแม่ผัวค่ะ
สูตรของป้าสมใจด้วยนะจ๊ะโอ้ยนางขายของดูกันให้ลูกสะใภ้หน้ากันเลิศบริตำบักหุ่งแซ่บอย่างเดียวเดี๋ยวหน้าตัวมีของดีพี่น้องสาวงามจากบุรีรัมย์นะคะเนื้อย่างไม่ทันพี่น้องขานะคะไปไกลไปไกลมากพี่น้องไก่อย่าลืมมาอุดหนุนเนาะแม่ผู้ชายมาแล้วแม่ให้ผู้ชายก่อนเพราะว่าเขาเสร็จแล้วเราเล่นเด้อคนสั่งไปแล้ว เราย่างเรามันก็จะไม่มีควันเนาะ
ไม่มีควันค่ะ
เพราะว่าเราใช้เตาย่างเนาะ
ค่ะ เป็นเตาแก๊สค่ะ
เตาแก๊ส
ถ้าเตาถ่านควันมันจะเยอะ
อื พี่น้องขาเลิศ อีกหนึ่งอาชีพเลยนะคะพี่น้องขาขายได้ขายดีได้เงินพร้อม
อืม
ง่ายๆเนาะยากตอนเสียบข่อยหูอยู่
ค่ะ
ที่วุ่นวายในจักหน่อยตอนเสียบเราขายก็ตลาดเปิดเนาะ
ค่ะ
บ่ายโมงถึงเอ้ยไม่ใช่
หนูจะมา2 โมง
บ่ายสาม บ่ายโมง
2 โมงถึงประมาณ 6 โมงก็หมดค่ะ
2 โมง วันไหนคนเยอะสุดที่แบบว่าเสาร์อาทิตย์ไหม
วันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะจะเป็นนัดใหญ่
วันจันทร์กับวันศุกร์ ตลาดเราเปิดทุกวันใช่ไหม
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวัน
หนูจะหยุดวันอาทิตย์
อ๋ออยู่วันอาทิตย์วันอาทิตย์เพราะว่าส่วนใหญ่คนโรงงานเนาะพูดถึงเขาจะไม่ออกเนาะใช่ไหมเกี่ยวกันไหม
ค่ะวันอาทิตย์คนน้อยคนน้อยค่ะ
คนน้อยนะคะเราก็ต้องกินนะบูมฉ่ำๆเนาะ ไปกินบนรถเดี๋ยวเขาจะซื้อไปกินบนรถนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เขาก็จะไปก่อนละค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณจ้า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตำซั่วนัว
ส้มตำ4 คูณ 100แห่งวัดคลองเจ้าอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดปทุมธานีเอ้ยจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทรา
ขายมาอยู่นี่นานแล้วเพราะว่าได้ผัวฉะเชิงเทราค่ะจริงไหมแม่
<laughs> ใช่ใช่
หนูชอบตรงนี้เหรอแม่เราก็ต้องจากบ้านจากเมืองนะแม่เนาะมาเนาะ
ผัวฉะเชิงเทรา ใช่ใช่
ทำไงได้เนาะแม่เพราะว่าเราก็ต้องหากินเนาะ
ใช่
ผัวเราก็ต้องรักเนาะแม่ เตรียมมัดถุง
<laughs>
มัดถุงเร็วๆ
ไม่เผ็ด
วันนี้เราถ่ายแบบเรียวๆเราถ่ายแบบสวยๆเนาะ พี่น้องค่ะจังไหนแล้วมาแวะตลาดบางกระเจ้าไปเรื่อยมาอุดหนุนป้าสมใจเด้อทางเขามาเลยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เสียอำลาพาจากไปก่อนพี่น้องค่ะขอบคุณป้าสมใจกับแฟนเราด้วยค่ะพี่น้องค่ะไปแล้วเด้อค่ะ ไปเด้อแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายแล้วนะค่ะแล้วนะค่ะ
<laughs>
ว่าแม่เนี่ยมาเบิ่งหมอลำเดแต่ว่ามาเปิดอยู่ตลาดคลองเจ้าพอดีพี่น้องค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดคลองวัดคลองเจ้าพี่น้องขานะคะเป็นตลาดนัดย่ำมือแรงพี่น้องขาแล้วก็อยู่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้องขาทางผ่านพี่น้องขามือนี้นะคะ